หาดน้ำจิ้มลงไปเลยพี่น้อง จวก อืมมาไหมพ่อพ่อน้องวุ้นก็อยู่ด้วยจ้ามื้อนี้เพิ่นไปเฮ็ดงานมาแล้วค่ะ อืมแซ่บแซ่บพี่น้อง สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าจ้าพี่น้องจ้าได้อีหยังล่ะมื้อนี้คือเป็นจุนพูนกินจุกูกไทยมื้อนี้เบิ่งแน่พี่น้องมาค่ะมื้อนี้ได้ขนมจีนน้ำยาพี่น้องจ้าเป็นน้ำยากะทิเด้อค่ะเด้อบ่แม่นตีนไก่นี่ข้นดีดีค่ะพี่น้องจ้าน้ำยากะทิเด้อค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ได้ขนมจีนน้ำยากะทิสิหวดเด้อค่ะพี่น้องจ้าหวดแล้วก็กินกันเลยค่ะนี่เต็มถาดเลย หาดน้ำจิ้มลงไปเลยพี่น้อง จวก อืมมาไหมพ่อพ่อน้องวุ้นก็อยู่ด้วยจ้ามื้อนี้เพิ่นไปเฮ็ดงานมาแล้วค่ะ อืมแซ่บแซ่บพี่น้องจ้าผักของเฮาก็มีไอ้ ไอ้หยังล่ะเขาเอิ้นพี่น้อง สลัดแก้วติสลัดแก้วติแม่นบ่พี่น้องบักแตงแครอทน้อยค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้มีแครอทน้อยน้ำเด้อแล้วก็ไอ้อันนี้เป็นต้นท่านตะวันอ่อนนะคะพี่น้องจ๋ามาค่ะมาลงมือกินขนมจีนน้ำยาน้ำแม่น้องวุ้นเลยค่ะมื้อนี้ก็กินกับน้องปอคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋ามาค่ะมาสดน้ำกันค่ะพี่น้องจ๋าขนมจีนน้ำยากะทิเด้อค่ะมื้อนี้บ่มีตีนค่ะพี่น้องจ๋ามาค่ะลงมือกินกันเลย อุ้ยส่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องวุ้นได้เม็ดกระถินมานำอยู่ดีแต่ว่าเอาไว้หม่องใดบุท่านนี่ซอกอยู่ เออเม็ดเม็ดกระถินมาห้อยแม่พี่น้องก็สิแซ่บเนาะกินกับน้องปอคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าลงมือกินกันเลยจ้ะ ขนมจีนน้ำยา อืม ถ้ารสพี่น้อง อืม แซ่บจ้ะ มาเด้อค่ะ สดข้าวปุ้นน้ำกันพี่น้องเอาบุญเอาบุญ อืม ขอโทษขออภัยเสียงรถด้วยพี่น้อง คุณหมอยังบอกให้บิดใจ อืม อันนี้ ต้นท่านตะวันอ่อนพี่น้องจ้า อืม หวานดีพี่น้อง ผัดน้ำมันหอยกับแซ่บ ต้นท่านตะวันอ่อน อุ้ยตาย <laughs> มาค่ะ ยืนยางยืนยางคือเก่าเหรอค่ะ มาบานแม่น้องวุ้น แซ่บจ้ะต้นท่านตะวันอ่อนมันหวาน กรอบหวาน ซื้อมาไว้ได้สองมือแล้ว มันมีแนวกินกับ ว่าเอ้าซื้อข้าวปุ้นน้ำยานี่แหละไปกินกับเนาะค่ะ แซ่บพี่น้อง แค่รสหน่อยก็กรอบดีดี กระต่ายกินปะ อืมเอาไปให้มัน <laughs> มาเด้อค่ะสดกับบุญบุญน้ำกันพี่น้อง บุญอยากกิน หลายคักผักพี่น้องจะสิกินผักหยัง นี่เป็นกะหล่ำเด้อค่ะม้วนใส่รส อืม หมักแตง ชุดนี้ห้าสิบบาทจ้ะพี่น้อง
แค่หลาย แค่แค่เลี้ยงเรา เออ nó không được nó không แค่เลี้ยงเราเนาะ
อืม แซ่บพี่น้อง แนะนำเมนูมาได้นะคะ อยากให้แม่น้องวุ้นกินอีหยังโชว์ก็แนะนำมาเด้อพี่น้อง สดน้ำพี่น้อง อืม เนี่ย เที่ยงเนาะพี่น้อง <laughs> มาค่ะ สดน้ำโกโก้ เอาบุญเอาบุญกินข้าวปุ้นบุญ <laughs> สดน้ำพี่น้อง อืม มุบมับมุบมับสองแม่ลูกพี่น้อง กินกับหยังก็แซ่บ ผักมากผัก ไปตลาดได้แตะผักละแม่น้องวุ้น พ่อซื้อกินอยู่จ้ะสามอย่างยี่สิบ ผัก สามอย่างห้าสิบ ผักหอมผักหยังกับสามอย่างยี่สิบ หวานดียอดไอ้ท่านตะวันอ่อน อืม <laughs> สดน้ำมันพี่น้อง แซ่บ แล้วแรงเลยเหรอพี่น้องถาดแบบง่ายเนาะสองแม่ลูก <laughs> นะคะ เผ็ดขึ้นน้ำกลนพี่น้อง ตีนไก่ก็มีได้จ้าแต่ไอ้น้ำยาตีนไก่ก็มีแต่ว่าแม่น้องวุ้นบ่เอาย่านมันกินยากแต่ส่ำนี้ก็กินยากอยู่ ตีนไก่เขาต้องมานั่งแทะตีนเนาะพี่น้อง แซ่บ ห้อมแล้วพี่น้องห้อมแล้ว อืม แซ่บมากจ้ะ ตุ่มกันมานี่ โอ้ห้อมแล้วพี่น้องจ๊ะสิเมิดแล้วแม่นวุนก็สิได้ลาพี่น้องแล้วจักพูละค่ำก่อนนะพี่น้องเนาะ เมิดเป็นที่เรียบร้อยคือเก่าราคาสองแม่ลูก จ้ะพี่น้อง เมิดแล้วพอแล้วจ้ะอิ่ม แซ่บพี่น้องจ้ะเมิดเลย เนื้อน้ำหน่อยๆ กินน้ำก็นะพี่น้องเนาะ โอเคค่ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายค่ะพี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นได้ขนมจีนน้ำยาผักมาเป็นสวนมาสู่พี่น้องกินคือเก่าค่ะสำหรับคนชอบคลิปของแม่น้องวุ้นเขามาเยี่ยมบ้านแม่น้องวุ้นแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องจ้ากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งลืมบ่ได้อย่าลืมค่ะพี่น้องจ้ากดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นกับน้องปอกันสิขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อพบพ้อกันใหม่ไรนาคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าได้จ้า